นิดหนึ่งครับ คือผมมองว่าค่าครองชีพนะของเมืองนี้เนี่ยจะสูงกว่าเมืองโลโกรโนแล้วก็แคว้น rioja โดยรวมนะครับ มองจากราคาเครื่องดื่มเนาะคือ wine 1แก้วเนี่ยปกติเนี่ยเราออกมาจากโลโกรโนมันจะประมาณ 2-4 ยูโรไม่เกินนี้นะครับ เมืองนี้เนี่ยมันสตาร์ทตั้งแต่ 15-20 ต่อแก้วนะฮะก็ ถือว่าเป็นเมืองที่คนเขา เมืองนักท่องเที่ยวแหละที่แบบว่าต้องใช้เงินนิดหนึ่งเมืองคนรวยนิดหนึ่งนะครับ Perfect Moment สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ยังคงเดินทางอยู่ใน spain นะฮะ ผมเดินทางออกมาจากแคว้น rioja มุ่งหน้าสู่แคว้นแบส คนไทยเรารู้จักกันดีนะครับ ในฐานะแบสชีสเค้กถูกต้องไหมครับ การเดินทางวันนี้ไม่นานนะครับ ขับรถออกมาจากโลโกโนนะฮะ ผมขอแวะเมืองเล็กๆ ชื่อลาโคเดียสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่ Paradise สวรรค์ของนักกินระดับโลกครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมือง San Sebastian ไปครับ ที่นี่เมืองลาโคเดียนะครับ ว่ากันว่าเป็นเมืองแบบ medieval town นะฮะเป็นเมืองแบบเก่าแก่เล็กๆ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ระยะทางเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะฮะจากเมืองโลโกโน on the way to San Sebastian ครับทุกคน และสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ผมก็ไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นปราสาทโบราณนะฮะซึ่งปัจจุบันอาจจะ ถูกแปรสภาพมาเป็นสถานที่ราชการแล้วนะครับ
สังเกตเห็นอะไรกันไหมครับ
มองซ้ายมองขวา แทบจะไม่เห็นคนเลย เดินไปเรื่อยๆ นับจำนวนคนที่เจอได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าวันอังคารนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา เดินรอบๆ แล้วแวะหาร้านกาแฟดีๆทานกันนะฮะที่เมืองลาโคเดีย
ไม่มีความพลุกพล่าน มีความเป็นส่วนตัว เดินเล่นสบายครับ
คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับนักกินอาหารระดับโลก อย่างเช่นเพื่อนๆแฟนๆผมทุกท่านนะครับ เพราะว่า San Sebastian เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีดาวมิชลินต่อหัวเยอะที่สุดในโลกท่านผู้ชม และวันนี้ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน 4 ดาว สัปดาห์หน้า 5 ดาว เอาให้จุกๆกันไปเลยท่านผู้ชม ไปตามหาความรู้สึกดีๆ ในชีวิตที่อยากจะจดจำกันต่อไปนะครับ โอ้ยแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่า หนาวมาก เย็นมาก
ภาษานี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในแคว้นบาส ยิ่งถ้าคุณขึ้นแท็กซี่เนี่ยหลายๆคนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะครับ ภาษา Spanish เองก็ไม่ใช่ภาษาหลักของคนท้องถิ่น แต่เขาจะนิยมพูดอุสเคราซึ่งเป็นภาษาของชาวบาสโบราณที่มีมาก่อนประเทศ spain
Wow, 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 wow.
ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครนะฮะเป็นสายกินนะก็ต้องทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมืองที่ต้องแวะในโลกเราเนี่ยก็จะมีโตเกียวถูกไหมครับเกียวโต นิวยอร์ก ปารีสนะฮะลอนดอน และอีกหนึ่งอันก็คือ San Sebastian นะครับ San Sebastian เนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการกินในแคว้นบาสหรือว่า Basque Region ซึ่งอยู่ตอนเหนือของ spain นะครับ เดี๋ยวพอไปถึง San Sebastian วันนี้นะฮะผมตั้งใจว่าจะถ่ายร้านอาหารให้ดู2ร้านนะครับร้านหนึ่งกินข้าวเที่ยงร้านหนึ่งกินข้าวเย็นข้าวเที่ยงเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารมิชลิน1ดาวส่วนอาหารเย็นเนี่ยจะเป็นระดับ เขาเรียกว่าระดับ royalty ระดับราชวงศ์นะฮะเราจะไปเก็บกัน3ดาวตอนเย็นท่านผู้ชมดูเอาละกันว่าชอบร้านสไตล์ไหนมากกว่ากันและอยากจะตามมากินร้านไหนก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ วับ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 ครับท่านผู้ชม จอดรถเสร็จแล้วนะฮะนี่ก็ถึงเมือง San Sebastian เรียบร้อย แชร์ประสบการณ์ที่น่าประทับใจนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ขับรถมาเนี่ยรถบรรทุกรถเทรลเลอร์เยอะมาตลอดทางเลยแต่ผมอยากจะบอกว่า ถนนที่ spain เรียบมากไม่มีหลุมเลยครับเขาดูแลกันดีมาก ตอนนี้พาท่านผู้ชมเดินเท้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงกัน กับร้านหนึ่งดาวที่มีชื่อเสียงในเรื่องของซีฟู้ดนะครับ โอ้เมืองนี้สวยงามมากฮะทุกๆ detail ทุกๆรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ตรงถนน ทางเดินนะฮะตึกโอ้โห เป็นเมืองที่แบบว่าคนดูคนเขามีเงินดีนะฮะ บรรยากาศรอบๆเมืองนะครับนี่ บรรยากาศรอบๆเมือง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเมืองนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวไปด้วยกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เมืองนี้เขาบอกว่าเป็น Food Capital of Basque Region หรือแคว้นบาสนี้เนี่ยมันจะสมคำล่ำลือแค่ไหนท่านผู้ชม โอ้ย แต่บอกเลยสถาปัตยกรรมสวยมาก แต่ถนนส่วนมากในเมืองนี้เป็นวันเวย์นะครับเมื่อกี้กว่าผมจะหาที่จอดรถได้นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันลงไปใต้ดิน2ชั้นนะฮะ แนะนำนะครับแนะนำถ้าเกิดเช่ารถแล้วขับมานะไปหาที่จอดที่โรงแรมไปเลยก็ได้ แล้วก็เดินเอาหรือไม่ก็นั่งแท็กซี่เอาจะสะดวกกว่านะครับ
Hola นี่คือเมืองที่ทุกคนต้องตกหลุมรัก San Sebastian หรือโดนัสเจียในภาษาบาสนะครับ ถูกค้นพบในปี 1180 โดยคิงซานโชที่ 6 หลังจากนั้นปี 1813 สงครามได้ทำลายเมืองนี้ลง แต่ก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ใหญ่กว่าเดิม เมื่อควีนอิซาเบลล่าที่2นะครับตัดสินใจมาพักผ่อนที่เมืองนี้
Hello?
และมองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองพักผ่อนสุดหรูสำหรับขุนนางและราชวงศ์ทำให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ คลิปนี้นะครับเราจะเริ่มเดินเล่นกันที่โอทาวทุกคนคอยสังเกตดูนะฮะความเก่าผสมความใหม่ ความสะอาด ความเป็นระเบียบความสวยงาม ไม่เป็นสองรองใครจริงๆ เป็นไงครับ โบสถ์นี้พิเศษมากๆนะครับ เป็นสไตล์กอธิก ซึ่งสถาปัตยกรรมส่วนมากในเมืองนี้เนี่ยจะเป็นแนวฝรั่งเศส หรือที่เขาเรียกกันว่า Belle Epoque ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ สามารถหาได้จากโรงแรม สะพาน พิพิธภัณฑ์ โรงละคร และคนที่นี่ครับ บ้าการทำอาหารมาก ทำให้จำนวนดาวมิชลินต่อหัวประชากรเนี่ยสูงเป็นที่ 2 ของโลกรองแค่เกียวโต และนี่แหละครับ คือเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดใน spain เมืองโดนาสเตีย
ท่านผู้ชมครับข้างหน้าคือร้านอาหารแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในร้านเนาะแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับว่า ระหว่างร้านแรกที่เป็น1ดาวกับร้านที่2ตอนเย็นที่เป็น3ดาวชอบร้านไหน พอเดินเข้ามาในร้านนะครับบรรยากาศก็อบอุ่นเล็กๆออกแนวแบบทันสมัยหน่อยนะฮะเพราะที่เนี่ยเป็นอาหาร Basque Cuisine ซึ่งเป็น modern innovative นะครับเขาจะมีแต่ tasting menu เนาะเพราะฉะนั้นมาก็จ่ายเป็นคอร์สนะครับไม่ว่าจะเป็น100กว่ายูโรหรือว่า170กว่ายูโรสำหรับมื้อเที่ยงแบบนี้นะฮะ ทีนี้ของทานเล่นมาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะมีอาหารประมาณ 7-8 อย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประสบการณ์ของร้านนี้เนี่ยที่ดังเรื่องซีฟู้ดที่ผมบอกครับจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อกี้พนักงานเนี่ยบอกว่า ของทานเล่นเนี่ย เป็นสไตล์ pinchos ที่ดั้งเดิมของ Basque Cuisine นะของเมืองนี้ด้วย รสชาติเค็มนำนะออกครีมนวลๆนิดหนึ่งนะครับทานคู่กับ wine ผมว่าเข้ากันดีนะ เอาล่ะท่านผู้ชมไปกินข้าวกัน
การกินที่เมืองนี้เนี่ยจริงจังยิ่งกว่าศาสนาอีกนะออเดิร์ฟต่างๆเนี่ยบ่งบอกถึงวิสัยทัศน์ของ head chef คำว่า pinchos เนี่ยนะครับมันก็คือทาปาสสไตล์แบสนั่นแหละคำเนี่ยมันอาจจะเล็กมันอาจจะมีการเสียบไม้หรืออาจจะมีแป้งอะไรบางอย่างรองอยู่มันเป็นเรื่องปกตินะที่คุณจะกิน pinchos จาก3ร้าน4ร้านเดินเข้าเดินออกไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือเสน่ห์โอ้โห คำนี้อร่อยมากเอกลักษณ์ของอาหารแบสเนี่ยคือการใช้ซีฟู้ดเยอะเพราะความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวบิสเคนะครับ เราจะเห็นเทคนิคฝรั่งเศสในการทำซอสและการทำ Presentation อาหารสมัยใหม่เนี่ยคุณจะเห็นขั้นตอนสุดท้ายบนโต๊ะนะฮะไม่ใช่ในครัวปลาที่ผมเจอบ่อยที่นี่คือปลา hake และปลา cod ครับเนื้อวัวส่วนมากจะมาแถบเทือกเขาพิเรนีสโอคาวผมว่านะอาหารที่เนี่ยเข้าใจง่ายรสชาติเข้มข้นคู่ควรให้เดินทางมาลองจริงๆ
ท่านผู้ชมครับจานนี้เนี่ยเป็นจานที่เป็นกุ้งแดงของ spain นะเขาบอกว่ามาจากตอนใต้นะครับ ทีนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาโด่งดังเรื่องซีฟู้ดอยู่แล้วนะฮะเป็นทุนเดิมของเขา อาหารเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบคล้ายๆที่เราไปกินที่เมืองโลโกโนแบบ modern modern หน่อยตกแต่งจานสวยๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ traditional Basque นะ traditional Basque เดี๋ยวไปเจอกันร้านตอนเย็นนะ น้ำซุปหอมมาก ความเข้มข้นของหัวกุ้งนะ กินเข้าไปแต่ไม่เลี่ยนนะ มาดูเนื้อสัมผัสกุ้งกันหน่อยนะผู้ชมปะ กุ้งเข้มข้นมาก หวาน แล้วมันมีแบบ มันมีความ smoky smoky นิดนึงอ่ะ texture ในจานก็มีความนิ่มของกุ้ง มีความกรุบกรอบของผัก แล้วก็อะไรที่มันคล้ายๆถั่วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ถั่วนะ จะอร่อยครับจานนี้อร่อยเลย ท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายตัว Catch of the Day หรือว่าปลาประจำวันให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นปลาท้องถิ่นนะครับ เขาเรียกว่า Red Gurnard นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโฟมที่ทำมาจากผัก celery นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าหอมมากๆ อยากให้ได้กลิ่นมาก หอมจริงๆนี่ท่านผู้ชม 3 2 1 ลุยฮะ ไปครับ คือตัวเนื้อปลา จะมีความมันๆ เพราะน้ำทะเลที่นี่มันเย็นถูกไหมฮะ เขาโรยเกลือมาแล้ว มีความเค็มนำเหมือนเดิม เนื้อปลารสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะ ความหวานเนี่ยได้มาจากโฟมที่อยู่ข้างบน โฟมกับซอสจะหวานๆนิดนึง ก็ช่วยดึง balance ให้กับจานนี้นะครับ ไม่เลวใช้ได้นะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของร้านโคโคซ่านะครับ ร้านที่โด่งดังในเรื่องซีฟู้ดกับมิชลิน1ดาว เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะไปเดินย่อยนิดนึงนะฮะ รอบๆ San Sebastian เช็คอินโรงแรม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารคืนนี้ครับ กับร้าน3ดาวอาแซก เจอกัน ท่านผู้ชมครับเมืองนี้เนี่ยหาความรู้สึกดีๆได้โดยการเพียงแค่เดินเล่นรอบๆเมืองเองนะฮะคือเขามีความสวยงามมากๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นสะพานก็สวยรูปปั้นต่างๆตึกต่างๆนะครับ ร้านกาแฟก็มีเยอะแต่ไม่เยอะเท่าปารีสนะฮะ ด้วยประชากรเพียงประมาณ 190,000 กว่าคนเนี่ย คือมันไม่มีความพลุกพล่านนะท่านผู้ชม น่าอยู่มากน่าอยู่มากถ้าใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยว spain นะผมมองว่าขึ้นเหนือมาแล้วก็มาลองเที่ยวเมืองนี้ดูนะครับสายกินสายอาหารเนี่ยอย่าพลาดเชื่อผม ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาความรู้สึกดีๆต่อกันที่ร้านอาแซกครับไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันแต่ได้ยินว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาเจอกันฮะ
ตึกที่ดูโบราณนี้สร้างตั้งแต่ปี 1897 เมื่อก่อนเป็นเพียงแค่ร้าน wine ของเมือง ปัจจุบันที่นี่คือร้าน Arzak ครองมิชลิน 3 ดาวมาแล้ว 37 ปี ถ้าคุณถามผมว่าปีหน้าเนี่ยควรจะบินไปกินร้านไหนเจ๋งๆในโลกใบนี้ ผมพูดได้เต็มปากเลยนะว่า ให้มาที่นี่ครับ
เข้ามาสู่ด้านในบรรยากาศร้านอาแซกผมเป็นโต๊ะแรกที่มาถึงนะครับตอนนี้เกือบ3 ทุ่มแล้ว โต๊ะแรกครับ เมนูเขาจะเป็น course tasting menu นะครับถ้าเกิดอาหารอย่างเดียวเนี่ยจะประมาณ300ยูโรนะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะ pairing กับ wine ก็ได้ประมาณ500กว่ายูโรแต่ผมไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะกินเฉพาะอาหารนะครับแล้วก็สั่ง wine เป็นแก้วเอา ที่นี่เนี่ยร้านนี้เนี่ย ตั้งอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นแมนชั่นโบราณนะครับ100กว่าปีละ เพราะร้านนี้เนี่ยเปิดมาประมาณเกือบจะ130 ปีนะครับแต่ความพิเศษของเขาคือเขาครองดาวมิชลินเนี่ย3ดวงนะมา36 37 ปีจะ40 ปีละนี่คือความพิเศษของร้านร้านนี้มันเป็น legacy มันเป็นมรดกตกทอดครับนี่คือ family run business restaurant นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ความอร่อย ความพิถีพิถันความพิเศษในอาหารแต่ละจานเนี่ยเทียบกับร้านแรกที่เราไปกินวันนี้ท่านผู้ชมชอบร้านไหนเดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกัน ไปดูอาหารกัน
เนยนี่ล้ำมากละมุนสุดๆ แอนโชวีนี่ก็หอม แล้วไอ้กลมๆเนี่ยมันคือซุปนะเข้าใจทำจริงๆ
ร้านอาแซกนะครับบรรยากาศดีจนต้องขอพูดถึงนิดนึงนี่ของทานเล่นนะฮะ คือพนักงานที่นี่น่ารักมากนะเป็นกันเอง friendly มาก มีบางคนก็รู้จักเมืองไทยค่อนข้างดีนะครับ เขาบอกผมว่าเมือง San Sebastian ไม่มีร้านอาหารไทยเลยแม้แต่ร้านเดียว เฮ้ยอาจจะเป็นโอกาสของท่านผู้ชมบางท่านนะครับ เอาละผมสั่ง wine ขาวมาขวดหนึ่งเขาแนะนำขวดนี้มาเดี๋ยวต่อจากนี้ไปจะเริ่มกินแล้วเดี๋ยวเก็บ reaction กันนะครับไป
และนี่คือ Fish of the Day ที่ดูเหมือนงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมกินเข้าไปแล้วอยากจะพูดกับเชฟเหลือเกินนะครับว่า ขอกิน every day เลยได้ไหมโอ้โห อร่อยจริง
ท่านผู้ชมครับ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายจานนี้ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นจาน lobster นะครับ ซึ่งเขาจัดจานมาได้แบบ มีความเป็นศิลปิน ปราณีต ดูสวยงาม แล้วก็ไม่ดูเลอะเทอะนะฮะ เมื่อกี้เจ้าของร้านมาทักทายเรา เป็นชื่อเชฟเอเลนานะครับ เอเลนาอาแซก เป็นลูกสาวที่กำลัง run ร้านนี้อยู่นะ เป็นกันเองมากครับ สุภาพเรียบร้อยน่ารักนะฮะ คือต้องบอกเลยว่ามิชลิน3ดาวร้านนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ผมชอบนะ คือมันไม่เกร็ง ไม่ได้ดูเวอร์ ไม่ได้ดูเข้าถึงยาก เป็นสไตล์แบบ local local แต่แฝงไปด้วยความเรียบหรู ตั้งแต่กินมาแต่ละจานนี้ยัง ค่อนข้างประทับใจทุกจานเลยนะฮะ และนี่ก็คือ lobster จานนี้นะครับ 3 2 1 ลุยดิฮะ
อร่อยมาก
อร่อยจนไม่อยากอธิบาย พูดตรงๆนะฮะ คลุกมากำลังดี ไม่แข็ง ไม่นิ่มเกินไป มีความดึงๆกรอบๆนิดๆ ตัวซอสที่อยู่ตรงกลาง เพิ่มความมันให้กับเนื้อกุ้ง ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน ยิ่งเคี้ยวยิ่งมันนะ นี่คือร้านอาแซก
สังเกตสีเนื้อนกพิราบดีๆ นี่คือ perfect medium rare และเป็นเนื้อนกพิราบที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิต
นี่คือผลงานของ 4 Generation นะครับของตำนานครอบครัวอาแซก ที่เมือง San Sebastian ท่านผู้ชมเห็นแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ใครชอบร้านแรกนะฮะ ร้านซีฟู้ด1ดาวมากกว่า คอมเมนต์มาคุยกัน ใครรู้สึกว่าร้านนี้พิเศษ อยากจะมาอยากได้ข้อมูลเพิ่ม ก็คอมเมนต์มาหาผมได้นะครับ ทั้ง2ร้านมีราคาที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะ เพราะดาวเขาแตกต่างกันคุณภาพก็ แตกต่างกันอยู่พอประมาณนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่จะบอกท่านผู้ชมนะครับ ก็คือว่า ผู้คน spain เนี่ยโดยเฉพาะแถวๆนี้หรือแขวนแถวๆ rioja นะฮะ มีความ friendly แล้วก็เป็นกันเองอย่างมาก เวลามาทานอาหาร ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ แล้วก็ผ่อนคลาย และนี่คือจานหลักของผมในวันนี้นะครับ นกพิราบ ในรูปแบบของชาวแบสครับ แหม มันช่างน่ากินเหลือเกินนะท่านผู้ชม รายละเอียดในจานนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
โอ้โห อร่อยตายแล้ว
นี่คือนกพิราบ ที่นุ่ม เนียนอย่างกับเนื้อวากิวอาหารญี่ปุ่น หอม สวยงาม โดดเด่น เอาละครับท่านผู้ชม ผมขอตัวไปทานก่อนนะฮะ ใครชอบร้านไหนก็คอมเมนต์มาคุยกัน สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามดูผมยังอยู่ที่ San Sebastian เหมือนเดิม สัปดาห์หน้าไม่แพ้สัปดาห์นี้เดี๋ยวพาไปเก็บอีก 5 ดาวครับสำหรับวันนี้ Perfect Moment ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ